สวัสดีจ้า ทุกคนค่ะ สาบิวตี้กำลังจะซอยผมไล่ layer นะคะ นี่นะคะทุกคน หวีผมขึ้นมา ประมาณนิ้วหนึ่งพอไหมคะคุณลูกค้า
อืม เดี๋ยวมาเล็มใหม่นะ
ซอยผมให้คุณลูกค้าค่ะ สาบิวตี้นะคะ ยาวแล้วก็นะ
งอกใช่ไหม พี่บางทีเห็นพี่ก็ถอนมันตัด
ไม่พอตัดออก
ไม่เอารากมันออก
ไม่มันจะยาว
เยอะไม่สารผมงอกพี่
ลากขึ้นมาจ้ะ ตัดให้มันมีรอยทุยนะคะ
ค่ากาแฟไม่ต้องให้พึ่งนะพี่จ่ายไปแล้ว
จ้ะ
เมื่อกี้มันขับรถส่งมาต่อย นิ้วนึงกำลังพอดีไหม
นี่นะคะพอเราตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นทุยๆแบบนี้นะทุกคนค่ะ นี่นะนี่นะคะ ติดตามด้วยนะจ๊ะสาบิวตี้ออนทัวร์ค่ะสวัสดีค่ะ